สืบเนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบัน ชาวพุทธถูกกลั่นแกล้ง ถูกเอาเปรียบ ถูกเบียดเบียน ถูกเข่นฆ่าข่มขู่ พระสงฆ์มรณภาพไปร่วม 2,000 กว่ารูปแล้ว ชาวบ้าน ข้าราชการครู โดยเฉพาะ ข้าราชการครูที่เป็นชาวพุทธตายไปแล้ว182 ศพด้วยกัน ทุพพลภาพ 11 คน หรือเรียกว่าพิกลพิการไป 11 คนนั่นเอง ข้าราชการตำรวจ ทหาร ทหารพราน ชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ รวมๆแล้วตายนับกว่าหมื่นศพ หรือหมื่นคน จากโจรมุสลิมใต้คนร้ายมาสารพัดรูปแบบ ขณะเดียวกันวัดถูกเผาเป็นจำนวนมาก ชาวพุทธถูกขับไล่ ถูกข่มขู่ให้ขายที่ดินในราคาถูกๆโดยรัฐบาลไม่อาจจะคุ้มครองได้ ใส่เกียร์ว่างกันหมด นอกจากนี้ ฝ่ายผู้ก่อการร้าย เมื่อมอบตัว กลับได้แจกที่ดินบ้าน มีทุนในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้ ชาวมุสลิม ยังได้อภิสิทธิ์ต่างๆมากมาย อาทิเช่น โครงการโควต้าไม่ต้องสอบเข้าโรงเรียนนายร้อย ทหารตำรวจ เข้ารับ ข้าราชการได้ เข้าเรียนในมหาลัยต่างๆโดยไม่ต้องสอบและยังมีทุนเรียน อื่นๆ อีกมากมาย ทั้งโดยที่ชาวพุทธ และศาสนาอื่น ไม่ได้มีอภิสิทธิ์ใดๆเลยจากรัฐบาล นอกจากนี้ รัฐบาลยังให้งบสร้างมัสยิด ทั่วทุกจังหวัด ทุกอำเภอ แห่งละ 50 ถึง 150 ล้าน สร้างเสร็จภายในไม่เกินปี ตามที่เป็นข่าว แต่งบสร้างวัด สร้างโบสถ์ รัฐบาลสั่งห้ามองค์การบริหาร เทศบาลอบต.และอบจ.ห้ามบริจาค หรือให้งบสร้างวัดสร้างโบสถ์ ชาวบ้านต้องเรี่ยไรทำบุญสร้างวัดกันเองกว่าจะเสร็จ ราวๆ 10-20 ปีด้วยซ้ำไป นอกจากนี้ยังมีกฎหมายพรบมุสลิมหลายฉบับที่มีลักษณะเอาเปรียบ ได้อภิสิทธิ์มากมาย และเมื่อวิเคราะห์ลึกลงไป เจ้าหน้าที่มัสยิดและ ผู้ที่มีตำแหน่งต่างๆได้เงินเดือน ซึ่งมันไม่ถูกต้อง และพรบอิสลามหลายฉบับ มีลักษณะเป็นรัฐซ้อนรัฐ คือมีอำนาจสั่งให้ข้าราชการ มากกว่า12กระทรวงต้องทำตาม ถ้าไม่ทำตามจะผิดกฎหมาย ซึ่งมันไม่ยุติธรรม แก่ข้าราชการชาวพุทธที่ไม่เต็มใจ เพราะศาสนาเป็นเรื่องส่วนบุคคล ไม่ใช่อาศัยอำนาจทางกฎหมายมาบังคับให้ข้าราชการทำนู่นทำนี่ อำนวยความสะดวกในทุกทาง และที่ร้ายไปกว่า ยังพยายามบังคับให้ข้าราชการเปลี่ยนจากศาสนาพุทธเป็นศาสนาอิสลาม นี่คือเสียงสะท้อนความ ไม่ได้รับความเป็นธรรม ของชาวพุทธที่เป็นข้าราชการทุกระดับ และชาวพุทธ ผู้เป็นเจ้าของประเทศมากถึง 94% ความยุติธรรมดังกล่าว ชาวพุทธ ไม่มีที่พึ่ง มีทางเดียวคือต้อง ร่วมกัน ถวายฎีกา ร่วมกับ ศาสตราจารย์ดุษฎีวัฒน์แก้วอินทร์ ถวายฎีกา เพื่อให้เกิดความเป็นธรรม เพื่อยกเลิกกฎหมายทางศาสนาทั้งหมด ทั้งพุทธ ทั้งมุสลิม และยกเลิกอภิสิทธิ์โควต้า การเข้าเรียนในมหาลัยหรือโควต้าเข้ารับราชการทหารตำรวจฝ่ายความมั่นคง ให้เสมอภาคกันทางโอกาส ดังนั้น อาตมามองว่า รัฐบาลไทยปัจจุบันไม่ใช่รัฐบาลเพื่อคนไทย แต่เพื่อคนต่างชาติต่างศาสนา เพื่อเข้ามายึดครองประเทศไทย ทีละน้อย ช่างอันตรายมากๆกับลัทธิความเชื่อ ว่าโรคแบน ล้าหลัง เอาเปรียบรังเกียจคนไทย ซึ่งพวกเขาไม่สามารถทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยได้ พี่น้องชาวพุทธทั้งหลาย จงเป็นเอกภาพ ในการต่อสู้แก้ปัญหา ให้ก่อเกิดความเป็นธรรม ทั้งนี้ ก็เพื่อร่วมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ถวายฎีการ่วมกับ ศาสตราจารย์ดุษฎีวัฒน์แก้วอินทร์ เพื่อเป็นการแก้ไขการเมืองให้เป็น ของชาวพุทธ เป็นการเมืองของทุกคน คือ ธรรมาธิปไตยเพื่อแก้เหตุวิกฤตชาติอันยาวนาน กว่า 90 ปีแล้ว และแก้ ปัญหาการเอารัดเอาเปรียบในทุกมิติ แก้ไขความรุนแรงในทุกมิติ หากทำได้ ดังนี้ พระมหากษัตริย์ของเราอันเป็นองค์เอกภาพของเรา อันเป็นผู้นำแท้ของพวกเรา จะได้รับ สมัญญามหาราชและจักรพรรดิโลก ก็ขอเชิญร่วม พี่น้องชาวไทยได้ร่วมกันถวายฎีกา ร่วมกับ ศาสตราจารย์ดุษฎีวัฒน์แก้วอินทร์จำนวน 10 ล้านรายชื่อด้วยกัน เพื่อแก้ไขปัญหา เหตุวิกฤตชาติ และเหตุวิกฤตของการเอารัดเอาเปรียบทางศาสนา ห้ามเอากฎ ทางศาสนามาบังคับ มากดดันข้าราชการไทยพุทธและพี่น้องชาวพุทธทั้งหลาย ห้ามใช้กฎหมายมาบังคับเรื่องศาสนา เพราะเป็นเรื่องของบุคคลไม่ใช่เรื่องของรัฐบาล ที่เอาใจ สารพัดพรรค ที่เอาใจสารพัดศาสนา เพื่อหาตำแหน่งแต่มุ่งทำร้ายกีดกันศาสนาพุทธ ซึ่งพี่น้อง ชาวไทยพุทธทั่วไปคงทราบกันดีแล้ว มาเถิดพี่น้องทั้งหลายมาร่วมกัน รู้รักสามัคคีธรรมเพื่อแก้ไขเหตุวิกฤตชาติความไม่เป็นธรรมทั้งปวง ขอเจริญธรรม